Okay, let's go.
อาเจี๋ยหาวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มัวจะมา ให้เพื่อนๆดูว่ามีอะไร ในนี้กี่อย่างนะครับ 我的书包
有
里有很多的东西ก็แปลว่า วันนี้มัวจะมา ดูว่าในกระเป๋านี้มี ตัวเลย มีบางอันที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นๆก็ได้นะครับ一个是我有尺子ก็แปลว่า ruler นะครับ ไม้บรรทัดนะครับ หนึ่งอย่างนะครับ 二本子
ครับ
สมุดครับ book notebook
Yes.
我有书 book หนังสือ สารแล้วนะครับ我也有橡皮擦 eraser ยางลบ还有铅笔 pencil ดินสอครับบ๊ายบายครับ
ใช่
再见เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าคุณยังไม่กดไลค์นะครับ กดไลค์ตอนนี้หรือว่า กด subscribe ถ้าชอบช่องมันนะครับ บ๊ายบายนะครับ